หลังทำการฉีดพ่นปุ๋ยให้ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แล้วทำการรดน้ำค่ะ รดน้ำเพื่อที่จะชำระล้างเชื้อโรคเชื้อราที่มากับน้ำฝนค่ะ ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอทีเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เช่นเดิมค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนเริ่มตก บ้านท่านใดมีฝนตกแล้ว สำหรับปีนี้คอมเมนต์บอกกันได้เลยค่ะ ที่บ้านต้นก็ได้รับน้ำฝนเป็นครั้งแรกแล้ว ดีใจมากๆเลยค่ะสำหรับเราๆที่รักการปลูกต้นไม้รวมถึงชาวไร่ชาวนาก็คงดีใจไม่แพ้กัน เมื่อฝนตกนั้นหมายถึงฤดูการเพาะปลูกได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ต้นไม้จะเริ่มงอก มีการผลิใบเจริญเติบโตได้อย่างสวยงาม เนื่องจากได้รับน้ำฝน แต่สำหรับท่านที่ปลูกบอนสี ผักสวนครัว ต้นไม้ทุกชนิดที่เป็นสวนเล็กๆ หลังจากฝนตกแล้วอย่าลืมรดน้ำนะคะ รดน้ำเพื่อที่จะชำระล้างเชื้อโรคเชื้อราที่มากับน้ำฝนค่ะ วันนี้ต้นก็จะนำเทคนิคง่ายๆ เป็นเทคนิคการปลูกบอนสีในหน้าฝน ซึ่งต้นเองก็จะทำส่วนผสมสูตรนี้ติดไว้ใช้ตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ เพราะผลลัพธ์ที่ได้ในการปลูกบอนสีในหน้าฝนจะทำให้บอนสีสวนคุณต้นไอที มีใบใหญ่ ใบสมบูรณ์ มีใบดกเป็นพุ่มเป็นกอแตกหน่อใหญ่กัดสีสดใส ดังที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่ณขณะนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมสูตรบำรุงบอนสี ซึ่งเป็นสูตรการปลูกบอนสีในหน้าฝนทำแบบง่ายๆ พร้อมกันเลยค่ะ ส่วนผสมที่หนึ่ง ผงชูรสค่ะ ในผงชูรสจะมีธาตุไนโตรเจน ซึ่งเป็นสารอาหารกลุ่มหลักที่พืชต้องการ แล้วก็มีกรดอะมิโนกรดอะมิโนของพืชจะช่วยในการบำรุงราก ทำให้บอนสีและต้นไม้มีการเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ช่วยในการสังเคราะห์แสง บอนสีจะมีใบดก ใบสวย กัดสีเข้มสดแข็งแรง ทำให้บอนสีและต้นไม้ แตกหน่อ แตกหลอด ได้เป็นอย่างดีปริมาณที่ใช้ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนผสมที่สองนั่นก็คือน้ำปูนใสค่ะ น้ำปูนใสทำมาจากปูนแดง หนึ่งช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำ หนึ่งลิตร ตั้งทิ้งไว้ให้ตกตะกอน แล้วนำส่วนน้ำปูนใสมาใช้ประโยชน์ค่ะ น้ำปูนใสมีฤทธิ์เป็นด่าง น้ำปูนใสจะทำหน้าที่ช่วยในการยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย แก้ปัญหาเชื้อโรคเชื้อราช่วยกระตุ้นให้ต้นไม้และบอนสีแตกยอดแตกกิ่ง ช่วยป้องกันโรคต้นไม้ใบหงิกใบงอ ใบเหลือง ป้องกันศัตรูพืชบางชนิดได้ด้วยค่ะ ผสมกับน้ำเปล่าปริมาณ สิบ ลิตรค่ะ จากสรรพคุณที่ต้นได้กล่าวมาจะเห็นได้ว่าส่วนผสมทั้งสองเป็นส่วนผสมที่ต้องใช้ในหน้าฝนนี้ค่ะ ทุกครั้งก่อนการบำรุงใส่ปุ๋ยแนะนำให้ทำการพรวนดินก่อนค่ะ ประโยชน์ของการพรวนดินจะช่วยให้บอนสีและต้นไม้มีระบบรากที่ดี ช่วยให้บอนสีแตกหลอดมีหน่อดก ปุ๋ยสูตรนี้สามารถใช้ได้สองวิธี หนึ่ง ราดรดที่โคนต้นค่ะ วิธีใช้ที่สอง ฉีดพ่นทางใบค่ะ การฉีดพ่นทางใบแนะนำให้ฉีดพ่นช่วงเช้าไม่เกินเก้าโมง เพราะเป็นช่วงที่ปากใบเปิดใบรับสารอาหารได้เต็มที่ การฉีดพ่นให้ฉีดพ่นบนใบใต้ใบ และฉีดพ่นไปที่ดินปลูกด้วยค่ะ หลังทำการฉีดพ่นปุ๋ยให้ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แล้วทำการรดน้ำค่ะ ประโยชน์ทางอ้อมของการรดน้ำจะช่วยชำระล้างสิ่งตกค้างที่พืชหรือบอนสีไม่สามารถนำไปใช้ได้ออกไปทำให้บอนสีและต้นไม้ของเราไม่เป็นโรคง่าย ความถี่ในการใช้สูตรบำรุงบอนสีควรใช้หนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ ถ้าจะให้สูตรบำรุงบอนสีนี้เห็นผลเป็นอย่างดีไม่ควรใช้ช่วงที่มีแดดจัดๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการบำรุงบอนสีในวันนี้ค่ะ สูตรในการบำรุงในวันนี้ทุกท่านจะเห็นว่าเป็นเป็นสูตรที่ทำง่ายๆด้วยส่วนผสมที่หาได้ง่ายๆเช่นกันค่ะ สำหรับท่านใดก็ตามที่ปลูกบอนสีและต้นไม้แล้ว โตช้าไม่แตกหลอด ไม่แตกหน่อ ใบไม่ดก ใบเล็ก ดูคลิปนี้แล้วทำตามได้เลยค่ะ และต้นก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมทุกท่านไม่มากก็น้อยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆมีสาระทางช่องคุณต้นไอที Channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอทีบอนสีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถาม คอมเมนต์ใต้คลิป หรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอทีบอนสีได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ทุกชนิดเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ